สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องของ CoffeeTH Channel นะคะวันนี้คอปก็จะมารีแคปนะคะวันนี้ไม่ได้มา reaction เพลง K-pop แต่อย่างใดแต่ว่าวันนี้จะมาดูนางงามนะคะแล้วส่วนใหญ่เวทีที่คอปดูจะเป็นเวทีของทาง Miss Grand ไม่เคยดู Miss World เลยแต่ว่าวันนี้จะมา รีแคป เวที Miss World และตัวนี้จะเป็นรอบของตัว Opening นะฮะแล้วก็ในส่วนของ Miss World ต้องยอมรับกันตามตรงครับว่าไม่เคยดูแบบจริงๆจังๆเลย ไม่เคยดูเลย ดูผ่านๆแบบแกล้งๆแบบว่าตอนเด็กๆคือไม่ได้ที่จะแบบตั้งใจดูอะแล้วยิ่งสมญานามควีนคนล่าสุดของทาง Miss World สวยมากแล้วเราเห็นคลิปใน TikTok ที่มันแมสอะที่เป็นชุดสีฟ้ามึงคนอะไรสวยกินคนขนาดนั้นน่ะแล้วเป็นคนมงผมบลอนด์ที่แบบแบบสวยสวยแบบโอ้โหก็เลยแบบว่าทำให้เราอยากดู Miss World แล้วก็ถึงแม้จะมีสมญานามที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่ยังไงก็มาดูกันเลยยังไงก็มาดูกันเลยอุ้ยควีนสวยกินคนมาก
Angola.
เปิดมาด้วยแองโกลาโอ้โหหุ่น
Namaste, India.
เธอหุ่นแองโกลาคือ
Hello, world. My name is Florinda José, Miss World Angola.
แองโกลาคือหุ่นแม่หุ่นดีมาก
Botswana.
สีผิวก็แบบอุ๊ยยายแองโกลาสำหรับฉันคือน่ากลัวนะเอาดีๆ
Good evening, Dumelang, Namaste. My name is Lesego Chombo, and I come from the home of the highest value diamonds,
เจเน็ตเขียวมากนี่คือเหมือนเจ
Botswana.
<laughs> เหมือนเจเน็ตเขียวมากเสียงแบบคือได้เลยอ่าเลิศยายเจเน็ตเขียวของฉันเออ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 
Hello world.
มีมีลื่น
Namaste India. I'm Julia Samantha Edima.
เจเน็ตเขียวลื่น
I'm proud to represent the strength and the resilience of Cameroon.
แคเมรู น
Cote d'Ivoire.
ชุดสวยอะ เป็นความเรียบแต่โก้จริงๆนะแบบว่าไม่ต้องเยอะไม่ต้องแบบมานั่งใส่ใจรายละเอียดไม่ต้องมาแบบเก็บ detail ค่อนข้างเยอะอะไรอย่าง
Namaste world. I am Jenny Millet,
นั้นน่ะ
Miss World, Côte d'Ivoire.
เนี่ยคือเขาจะเน้นแบบว่านางงามเดินง่าย เน้นแบบ present ง่ายๆไม่ต้องอะไรเยอะ
Ethiopia.
แต่การแบ่ง airtime หรือว่า production ยังไม่จึ้งเท่าไหร่
Namaste world.
นะคะแต่ก็ถือว่า
Agatha Ford in Miss Ethiopia.
ดีกว่าหลายๆเวที บางเวทีนะคะที่เป็นตำนาน
Ghana.
แต่ค่อนข้างเร็วนะกับประเทศที่มีค่อนข้างเยอะอะเพราะว่า
Namaste,
Miss World เห็นเขาบอกว่าสูงสุดเลยอะ
India. Ago, Ghana. My name is Miriam Holasi,
สูงถึง เกือบร้อยประเทศได้
representing the land of gold and the black star of Africa, Ghana.
กานา
Guinea.
เออถกกระโปรงดีนะที่กล้องไม่จับถ้ากล้องจับคือเธอถกได้ <laughs> เธอถกแรงเกินเมื่อกี้เลิศอุ้ยเป็นชุดสานเหรอแม่เมื่อกี้อะ
Namaste, India. My name is Bamba Makia. I represent my beautiful country, Republic of Guinea.
เธอเชื่อไหมฉันฟังชื่อประเทศบางประเทศไม่ออกจริง
Guinea-Bissau.
Namaste, India.
ๆอ่า
I'm Mirla Freira Dabo. I represent my beloved country, Guinea-Bissau.
มีความชนเผ่า เออเออชอบความชื่อประเทศความตะโกนแบบเบาๆเออเออประเทศอะไรนะ
Kenya.
<laughs> แต่แบบ
Hello world,
แต่แบบ
Namaste India.
ตะโกนที่
I am Shantu Kwamboka,
ขอออกเสียงนิดนึง
representing the land of Hakuna Matata,
อ่าเคนยา
Kenya!
Lesotho.
โอ้โอ้เกือบแล้วแม่เกือบแล้วลูกเอ้ยอ่าเลิศอุ้ยเสียงกระโปรงออกกล้อง
Namaste, India. Hello, world. My name is Bwala Nomutisi, representing the land of kings and queens, the kingdom in the sky, Lesotho.
Madagascar.
เลิศเออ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 โยโยเออได้
Namaste world. I'm Ansal Radwell and I feel so blessed to represent something more than just a movie. My beautiful red island, Madagascar!
มาดากัสการ์
Mauritius.
มาดากัสการ์ถือว่าแบบ ยังไม่เคยเห็นเวทีที่เป็นเวทีแบบแกรนด์สแลมใหญ่ๆ
Bonjour, Kimanier. I am Lisa Gandari, proudly representing my tropical African island in the Indian Ocean, Mauritius.
บางเวนะ จริงๆ Mauritius หน้าอินเดียมากแปลว่าเป็นลูกครึ่งอินเดีย
Morocco.
อู้อู้เกือบแล้วลูกจ๋า ดีไม่ล้ม จูนกลับมาได้ เธอเก่งมาก เธอเลิศมาก
Salam everyone, namaste.
ขอบคุณที่ไม่ล้มนะ คะ
Mera naam hai Sonia Mansour, and after fifty-four years, I representing the Oriental Dream, Morocco!
โมร็อกโก
Namibia.
ชุดจะแทบเป็นชุด original จากวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเลยเนาะ ไม่ได้เป็นชุดที่แบบว่า
Namaste, India.
เป็นเหมือน เอา
My name is Leonai van Jaarsveld, proudly representing the land of the brave, Namibia.
เอกลักษณ์บางอย่างมาดัดแปลงอะ่ะตัวนี้ก็ จะมีความเป็นรักษา original ของตัววัฒนธรรมไว้ค่อนข้างดี
Nigeria.
ชุดนี้สวยมาก ตัวกระโปรงมีความสามารถเอาไปเป็นกระโปรงชุดราตรีได้เลย นะ
Namaste, my name is Adaeme, representing five hundred tribes, the giant of Africa, Nigeria.
ไนจีเรีย
Senegal.
แต่ประเทศที่เป็นแบบอ่าพูดพูดได้ใช่ไหม ถ้าเป็นแบบคน
Hello world.
ผิวสีอ่ะ
Namaste India and Nangadef.
จะเป็นชุดลูกปัดค่อนข้างเยอะ
My name is Fatulo.
นะฮะ
I- I'm represent my beautiful country, a country of the hospitality, Senegal.
เซเนกัล
Sierra Leone.
แน่อ่า เดี๋ยว
Hello world, Namaste India.
กล้องไม่โฟกัสอีกเออ
I am Daisy Princess Mujay Abdullahi, representing the land of diamond, full of vibrant and resilient youth. Sierra Leone!
อ่า เซราลีโอน
South Africa.
ม้าลายหรือเปล่า เหมือนเหมือนสีของม้าลายเลย
Good evening, Damani. I am Claude Makaka Mashiru Kharebaya Lupulana, and I'm representing the beloved Rainbow Nation, South Africa.
South Africa
Somalia.
เออ ดีกล้องไม่จับ ท่าน่ารักมากเมื่อกี้ เออ เดินเอา airtime เวอร์
Namaste, India. Mera naam hai Bahja Mahmood. I am representing the pearl of the Indian Ocean, Somalia.
South Sudan.
โอ้แต่ชุดนางเดินยาก เอาดีๆชุดนางเดินยาก
Namaste, Dunia. I am Arek Abraham Albino, representing the land of the descendants of the sun, South Sudan.
South Sudan นะฮะ
Tanzania.
เนี่ยจะมีความเป็นลูกปัดค่อนข้างเยอะ
Namaste world. My name is Halima Kokwe and I'm representing the Tanzanite land, the United Republic of Tanzania.
แต่สวย ชอบ
Togo.
ชอบชุดนี้ตรงปีกข้างหลังอะ Victoria's Secret เวอร์ เลิศ
Hello everyone.
แอร์ไทม์ ดี
My name is Shimen Molaja. I come from beautiful I come from a beautiful country, Togo.
จูนกลับมาได้เลิศ
Tunisia.
มีช็อตนิดนึงแต่ว่ากลับมาได้ เลิศ ถือว่าแก้ปัญหาได้เก่ง
Namaste everyone. My name is Imen Maherzi and I'm representing my beautiful country, Tunisia.
Uganda.
พี่เลี้ยงกรีดใช่ไหม มีความเทพี หน้าสวยชุดส่งคน
Good evening, Mujebareko, Namaste, India. I am Hannah Karema, representing the Pearl of Africa, Uganda.
อายูกันดา
And finally from Africa, Zimbabwe.
อุ๊ย ชุดสวยมาก แม่แรงเกิน ชุดสวยจริง อ่า สวยแบบต่อเนื่องด้วยประเด็นอะ
Hello world, I am Nokutenda Marumbwa and I am very proud to be representing my beautiful country, rich in culture and vibrant souls, Zimbabwe.
ดูดิ แต่ชุดมีความตุ่นสี สูง อ่า ซิมบับเว
So there we have it, the final contestant from the continent of Africa.
แต่สวย อ่า ทวีปต่อมาเลยนะคะ เป็นทวีปทวีปครับผม
Now we move across the oceans to
ก็จบไปแล้วนะคะ เลิศ ฉันชอบความชุดแบบง่ายอ่ะ เรารู้เลยว่าแบบเป็นแบบพื้นเมืองของประเทศเขาแบบเราไม่ต้องมานั่งคิดเยอะ ไม่ต้องมานั่งหา story อะไรขนาดนั้นอะก็เป็นเอกลักษณ์ของทุกเวทีครับ ทุกเวทีจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ก็ต้องมาดูกันว่า ปีนี้ใครจะมง นะฮะ ยังไงตรงนี้ก็จบไปแล้วกับการมานั่งดูด้วยกัน ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์ที่คอปมารีแคปมาดูพร้อมกับทุกๆคนนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ ยังไงไปแล้วนะครับ นอนหลับฝันดีนะ <laughs>